นะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะฮะก็วันนี้ผมจะมาแถลงเรื่องเกม Minecraft นั่นเองนะซึ่งผมจะไม่ค่อยเล่นแล้วนะฮะก็สำหรับเกม Minecraft นะก็ไม่เชิงว่า ไม่เชิงว่าผมไม่เล่นแล้วนะก็เพราะว่าว่างๆทีก็อาจจะมาเล่นนะฮะก็ถ้าคิดถึงเนี่ยก็มาเล่นนะฮะก็ ถ้าเห็นผมในเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรยังไงคือ ไม่ใช่ผมอย่างแน่นอนแต่ก็มันจะมีพวก แอบเอาชื่อผมไปนะแล้วก็ไปแบบขอเนียนเนียนแบบว่าเป็นผมเงี้ยแล้วไปขอ plugin เซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้นะคือแบบไม่ใช่นะเอาตรงเลยคือแบบมีคนแจ้งมาเยอะมากนะว่าพี่จริงเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบผมไม่เล่นเซิร์ฟแล้วนะผมไม่เล่นเซิร์ฟแล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่น Minecraft แล้วนะช่วงนี้ผมเล่น ROV นะครับผมนะฮะก็ซึ่งถ้าเจอแบบแนวนี้นะฮะคือแบบไม่ใช่ผมอย่างแน่นอนนะฮะก็ผมมาประกาศอย่างนี้คือแบบให้ท่านผู้ชมแบบรู้ร่วมกันเนาะโอเค ซึ่งผมมาแบบบ่อยมากก็คือแบบ มาขอเซิร์ฟ plugin นู้นเซิร์ฟ plugin นี้คือแบบผมก็ไม่รู้นะว่ารู้รหัสผมได้ยังไงนะผมก็ตั้งรหัส ไปนะแล้วก็รู้ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้ามียศ YouTube อะไรไงก็ไม่ต้องเชื่อนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นแล้วนะเพราะว่ามันรู้รหัส YouTube ไม่ใช่รู้รหัส YouTube เลยรู้รหัสของ Minecraft ผมนะเพราะว่าทุกเซิร์ฟอะผมจะตั้งเหมือนกันหมดเลยนะฮะ คือแบบแหลมเป็ดเลยคือแบบว่าถ้ารู้ปุ๊บก็รู้รหัสเซิร์ฟใน LBSG ก็มียศ YouTube นะเซิร์ฟอื่นก็มียศ YouTube นะฮะก็ เตือนไว้นะสำหรับใครที่เป็นแอดนะฮะแอดในเซิร์ฟเวอร์แล้วเจอผมมาขอปลั๊กอง plugin นะไม่ต้องให้ครับผมก็ด่าหน้าแม่งไปเลยนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ ไม่มีอะไรแล้วเงี้ยฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจของคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบายทำไมแม่ง Minecraft มันเริ่มอัปเดตแบบเวลาตีแล้วมันเด้งเด้งช้าขึ้นวะเนี่ยดูดิก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็บ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย